สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่อง YouTube Go Around เพจ Go Around แล้วก็เว็บไซต์ go around dot com G O L D A R O U N D วันนี้จันทร์ สิบห้า มกราคมนะครับ เช้านี้ราคาทองคำก็พลิกกลับมายืนเหนือ สองพันห้าสิบ ดอลลาร์ได้นะครับ หลังจากที่ปลายสัปดาห์ก็ลงมาปิดแถว สองพันสี่สิบแปด ดอลลาร์ ก็ถือว่าแนวโน้มยังคงเป็นทิศทางบวกนะครับ ทั้งในเชิงเทคนิคแล้วก็ตัวข่าวสารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานการณ์ในทะเลแดงหรือว่าผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีของไต้หวันยังคงเป็นแรงหนุนให้กับราคาทองคำอยู่นะครับเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณวิโรสินี สดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนของบริษัท Shining Gold Bullion นะครับ ไปดูมุมมองการลงทุนทองคำของทาง Shining Gold กันว่าในสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ สวัสดีครับคุณวิโรสินีครับ
สวัสดีค่ะ
ทองคำเปิดสัปดาห์นี้เซอร์ไพรส์เล็กๆสำหรับส่วนตัวผมนะ ผมคิดว่าน่าจะมี gap กระโดดเยอะๆเลยสัปดาห์นี้ ตกลงแล้วทะเลแดงไต้หวันนี้ไม่ได้ค่อยส่งผลเลยเหรอครับ
ตอนนี้เขาไปสนใจเรื่องประเด็นการเลือกตั้งของไต้หวันน่ะค่ะ
อืม
เพราะว่าเริ่มสังเกตอาการตั้งแต่เมื่อวันศุกร์แล้ว ช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทองปรับตัวลงมาตลอด มีการสร้างฐานที่
อาๆ
สองพันสิบเอ็ด แล้ววันศุกร์เนี่ยเปลี่ยนเกมนะ
อืม
เป็นการยกโลแล้วก็ดีดตัวขึ้นนะคะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นแสดงว่าตลาดเนี่ยเขากำลังรอผลการเลือกตั้งของไต้หวัน ซึ่งเขาออกมาแล้วแหละ
อา
มันก็เลยมีผล action คือการเลือกตั้งของไต้หวันมัน มันมีธีมเปลี่ยน คือถึงแม้ว่าจะได้พรรคเดิม
อะฮะ
พรรคเดิม ได้ประธานาธิบดีคนใหม่ แต่ว่าคะแนนในสภานิติบัญญัติเนี่ย เขาก็ไม่ได้ได้ ได้แบบครอง ครองเสียงในนิติบัญญัติอะ
อืม
เพราะฉะนั้นการผ่านร่างกฎหมายในอนาคตมันก็เป็นไปได้ยาก ยากขึ้น แต่ถามว่ามีความเปิดความเสี่ยงในตลาดไหม เปิดความเสี่ยงในตลาด มันก็เลยเป็นผลบวกกับราคาทองในช่วงเช้าวันนี้ให้ไล่ขึ้น
อืม
แต่ค่อยๆไล่นะ ค่อยๆไล่ขึ้นมา
อือฮึอือฮึ
ค่ะ
ผมตอนแรกผมคิดว่าที่ดีดขึ้นมามันสุกจากทะเลแดงเสียอีก
อา เป็นการยกโล เทคนิคเขานำ หนึ่ง คือเทคนิคเขานำก่อนไปเทสฐาน
ครับ
ฐานที่เราบอกว่าใกล้ๆบริเวณ สอง สองศูนย์ศูนย์แปด เนี่ย เป็นฐานแบบรับเด้ง
ครับ
ซึ่ง สอง คือเด้งมาแล้ว เด้งมีการยกโล และ สามการเลือกตั้งไต้หวันเป็นการ
อืม
guideline บอกว่าพรรคเดิมมีโอกาสได้ อย่างที่บอกคือพรรคเดิมถ้าเขาได้เนี่ย
อืม
เขาจะฝักใฝ่ไปทางอยากเป็นประชาธิปไตยเนาะ
อืม
ก็พยายามทำทุกอย่างตามชื่อพรรคเลยประชาธิปไตย
<chuckles> ครับ
ก็ตามคะแนนเสียงโหวต แต่ถ้าเกิดได้อีกพรรคหนึ่งก๊กมินตั๋งก็ฝักใฝ่ไปทางจีนแต่พรรคนี้ก็ฝักใฝ่เหมือน
อืม
เหมือนพยายามออกห่าง อยากเป็นประชาธิปไตยอะไรเงี้ย มันก็เลยเหมือนกับว่าตลาดมองเปิดความเสี่ยงมากกว่า แล้วผลการเลือกตั้งมาสอดคล้องกับโพลที่คาดการณ์ด้วย
อือฮึ อืม
ค่ะ ก็เลยสืบเนื่องกันเลย
อะฮะ
ตั้งแต่วันศุกร์
แต่ดูสหรัฐก็ยังสงวนท่าทีอยู่นะครับใช่ไหมครับจากข่าวที่ออกมา
สงวนท่าทีเพราะว่าประชาคมโลกส่วนใหญ่เขายังมองเรื่องจีนเดียว
อ๋อครับ
ต้องแสดงความเป็นผู้นำค่ะ ต้องแสดงความเป็นผู้นำว่า เออ มองเรื่องจีนเดียวเขาก็ต้องเป็นผู้นำทางฝั่งนี้ แต่ถามว่าเคยเกิดข้อพิพาทกันไหม
อืม
ก็เคยเกิด สมมติประธานาธิบดีเห็นด้วย
ครับ
แต่ตอนนั้นคุณแนนซี่ เปโลซี่ อ่ะ
อืมๆ
ก็ก็ค้านกันอยู่ เขาก็มาเยี่ยม ก็เกิดความขัดแย้ง มีการซ้อมรบ ถามว่าประเด็นแบบนี้มันจะเกิดขึ้นได้อีกไหม ก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นได้ ความไม่
อืม
ไม่เห็นด้วย ผู้นำเห็นอีกแบบหนึ่ง
อืม
คนมีอำนาจอันดับ สาม เห็นอีกแบบหนึ่งมาก็สร้างความขัดแย้งได้เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูต่อไปยาวๆ
อืม ครับ
อันนี้คือแค่จุดเริ่มต้น การได้ประธานาธิบดีคนนี้มาจุดเริ่มต้นคืออะไร ก็คือเปิดความเสี่ยงเอาไว้
อืมๆ อืม
ใช่ไหม เปิดความเสี่ยงเอาไว้ หลังจากนั้นก็คือ ก็สามารถหาความเสี่ยงเข้ามาได้ตามปัจจัยที่จะเข้ามาในอนาคต ตอนนี้แค่เริ่มต้นค่ะ
ครับ แล้วทะเลแดงล่ะครับ จะสงบไหม?
ไม่สงบค่ะ ประเด็นทะเลแดงเนี่ยคือเปิดความเสี่ยงเหมือนกัน คล้ายๆกับประเด็นไต้หวันเนี่ยแหละ ทะเลแดงเปิดความเสี่ยงรอให้เกิดการปะทะ
อา
ความเสี่ยงก็จะเพิ่มขึ้น ราคาก็จะไต่ขึ้น เพราะฉะนั้นมัน
อะฮะ
มันมีประเด็นเรื่องสงครามอะเปิดความเสี่ยงไว้ทุกที่ แต่อยู่ที่ว่าปะทะแล้วจะมีประเด็นแรงๆที่คนจะต้องไปจับตา เออ ทองเป็น safe haven เมื่อไหร่นั่นแหละ
อืม
ถึงจะเข้ามาจับแบบแรงๆ
อือฮึ
ค่ะ
โอเค งั้นมาดูทางเทคนิค วันศุกร์ขึ้นไป test ประมาณ สองศูนย์หกห้า ได้เนาะ แล้วก็กลับมายืนประมาณแถว
ค่ะ
สองศูนย์ห้าศูนย์ อะ อ่า ลดลงมาเล็กน้อย แต่เช้านี้ก็กลับมายืน สองศูนย์ห้าศูนย์ ได้
ค่ะ
แนวโน้มเป็นไงต่อครับ?
แนวโน้มเนี่ยตอนนี้เราวัดกันที่ สองศูนย์หกแปด เลยค่ะ ถ้าสมมุติว่าเขาค่อยๆซึมขึ้นแบบเนี้ย
อืม
แล้วทะลุผ่าน สองศูนย์หกแปด นัยยะนะ หกแปดผ่านได้
อืม
เจ็ดเก้า ผ่านได้ แปลว่าเราอาจจะได้เห็น สองพันหนึ่งร้อย
ครับ
ค่ะ แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเรา Gold Spot เป็นอย่างเงี้ย เขาเริ่มซึมขึ้นซึมขึ้น ฐานเขาต้องยก รอบที่แล้วฐานเขาอยู่ที่ สองพันสิบเอ็ด รอบนี้ฐานเขาจะยกมาเป็น
ครับ
สองพันสามสิบ
อืม
แปลว่าถ้าเขา swing low ลงมา คนที่ยังไม่ได้ขึ้นรถกับเขาก็สามารถขึ้นรถไปได้ แต่ทีนี้ว่าเขาจะถึงหรือเปล่าแค่นั้นเอง
อืม
ฐานตื้น ฐานตื้นสุดก็คือ สองพันห้าสิบ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ
อือฮึ
สองพันสามสิบสอง สำหรับคนที่รอ buy ก็แบบ
อือฮึ
ย่อเข้า ย่อเข้าค่ะ
สัปดาห์นี้ไม่ค่อยมีตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญ แรง drive มันจะมาจากอะไรบ้างอะครับ?
ไม่มีเลย แรง drive จะมาจาก หนึ่ง คือคำพูดของประธานเฟดแต่ละสาขาที่จะทยอยเริ่มพูดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันพฤหัสเนาะ
อ๋อ <chuckles> ครับครับ
ก็จะมีทั้ง
อืม
บวกและลบ เพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าถ้าเขา swing low มาให้เรารับ เราก็ขึ้นรถไปนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาไม่สวิงล่ะ
อือฮึ
ราคาเขาไล่ขึ้น ถ้าเบรก หกสิบแปด แล้วจำเป็นจะต้องได้ราคาสูงค่ะ เพื่อจะไล่ เพื่อจะเล่นตามเขาไปเกาะกับ สองพันหนึ่งร้อย อะ
อือฮึ
กลับ กลับคือไม่เข้าเลย รอให้เขาเล่น สองพันหนึ่งร้อย เสร็จ ดูท่าทีว่าเบรกได้ไหม แล้วค่อย ค่อยวางแผนกันอีกทีหนึ่ง สำหรับมีสองแบบ
อือฮึ
คือเข้าก็เข้าสูง กับไม่เข้าเลย
อือฮึ มองว่า ส จะสวิงแรงไหมครับสัปดาห์นี้?
สัปดาห์นี้ราคาจะค่อยๆไล่ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ คิดว่าจะค่อยๆไล่ขึ้นไป คือกราฟของ วีคปิดค่อนข้างดี
ครับ
โอกาสสวิงแรงเกิดขึ้นได้ไหม ได้ เพราะว่ากราฟก็เปิดทางมากๆ แต่แค่ว่าปัจจัยข่าวเนี่ยเขาไม่มีในตารางเลยในสัปดาห์นี้ นอกจากคำพูดของประธานเฟดแต่ละสาขาแค่นั้นเอง
อือฮึ กลยุทธ์ยังไงดีครับ?
กลยุทธ์เป็นย่อ buy ค่ะ สองศูนย์ห้าศูนย์ เข้าเป็นไม้แรกเผื่อถัวเฉลี่ย สองศูนย์สามสอง แล้วก็เราไปวัดกันที่ สองศูนย์หกแปด ผ่านได้ไหม เจ็ดเก้า ผ่านได้ไหม ถ้าผ่านได้เนี่ยลุ้นกัน สองพันหนึ่งร้อย
Stop Loss ที่เท่าไรครับ?
Stop Loss จริงๆไม่ควรกลับมาหลุดต่ำกว่า สอง ศูนย์สองศูนย์ แล้ว เพราะฐานเขาต้องยกขึ้นมา ไม่ควรต่ำค่ะ
อืม อือฮึ
ตั้ง stop loss ตรงนั้นไว้ อันนี้เป็น Trend ได้ทั้งสัปดาห์เลย
อือฮึ ทองไทยครับ เมื่อวันศุกร์ขึ้นไป test สามหมื่นสี่ อีกรอบแล้ว แต่ก็ยืนไม่ได้ แนวโน้มจะไปไงต่อครับ
แนวโน้มทองไทยเราคิดว่าเขาย้ำฐาน สามสามห้าร้อย จนแน่นและ แน่นพอที่เขาจะค่อยๆซึมขึ้นซึมขึ้น สำหรับคนที่มีของแล้ว
อืม
รอราคาไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วไป take profit ตอนนี้เขาพยายามจะกลับมา test ที่ สามหมื่นสี่พัน ถ้าเขาผ่านได้ก็จะมี สามหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย
อืม
ตามลำดับนะคะสำหรับคนที่มีของเนี่ยรอทำกำไร
อือฮึ
ดูแต่ละต้านถ้าเขาผ่านได้ถือก่อน ยังไม่ต้องรีบ รีบ take เพราะว่าถ้าเกิดเราซื้อใหม่เราจะได้ราคาที่สูงขึ้นแหละ
อือฮึ เท่าไรมานะ สามหมื่นสี่
สามหมื่นสี่พันถ้วน สามหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าคนยังไม่มีของ
คนที่ยังไม่มีของ เวลาเขาย่อ เขาจะไม่กลับมาที่ สามสามห้าร้อย จะต้องซื้อที่แพงขึ้น
<chuckles> ครับ โอ้เป็น
เพราะว่า
เป็นคำพูดที่น่าเศร้าใจมากเลยนะครับ <chuckles> ไม่กลับ
<chuckles>
ไม่กลับมาแล้ว
ต้องบอกเรื่องจริง ต้องบอกเรื่องจริง
อืม
เพราะเราเชียร์กันมาตั้งนานแล้วว่า
ใช
สาม่สามห้าร้อย สองร้อยห้าสิบ เนี่ยให้เข้า ซึ่งตอนนี้เขาเหมือนกับว่าเขาพยายามซึมขึ้น ซึมขึ้น ยกฐานขึ้น แล้ว test ต้านแล้ว รอแค่ test ต้านผ่าน ถ้า test ต้านผ่านเมื่อไหร่ ยกไปอีกก็จะสูงกว่า สามสามแปดร้อย แปลว่า
อืม
วันนี้เขายังไม่ผ่าน สามหมื่นสี่พัน ถ้วน เขามีโอกาสที่จะลงมาหา
อืม
สามสามแปดร้อย สามสามหกร้อยห้าสิบ ได้อยู่ แต่ถ้าเมื่อไหร่เขาผ่าน
อืม
สามหมื่นสี่พัน ถ้วนขึ้นไปแล้ว แล้วไป แล้วกำลังจะไป test ที่ สองร้อยห้าสิบ ฐานจะยกขึ้นไปอีก
โอ้ ไปเร็วมากเลยนะครับ แป๊บ ๆ มาฐาน สามสามห้าร้อย แล้ว เมื่อวันก่อนเมื่อ
ตอนที่
เมื่อ เมื่อวันก่อนยังมองกันฐาน
ค่ะ
สามสามสามร้อย เลยเนาะ
อา อันนี้เขาเรียกว่าเป็นฐานยกเฉพาะกิจ
อ๋อ เฉพาะกิจนะโอเค
มันบีบกรอบแคบจนเขาต้องไปก่อน พอเขาไปเสร็จฐานที่บีบแคบเนี้ย เดี๋ยวจะกลายเป็นฐานกว้างที่สามารถย่อลงมาได้ลึกกว่านี้
อืม
แต่ตอนเนี้ยบีบแคบเพื่อไปหาต้านเร็วๆ ก็คือต้าน สามสี่สองร้อยห้าสิบ สามสี่ห้าร้อย อันนี้คือต้านเร็วๆ
อืม
เป็นบีบแคบใครอยากไปขึ้นรถด่วนก็คือ
<chuckles> ครับ
เหมือนกับว่าเป็นเล่นรอบระยะสั้น สั้นจนถึงกลางนิดๆ
อืม
แต่ไม่ใช่แบบ
อืม
อืม กลางถือยาว ยังไม่ใช่ขนาดนั้น เพราะว่ามันก็ต้องมีการ test high แล้วก็มีกรอบระยะใกล้หลุดมาระยะกลางอีกทีหนึ่ง
ครับ ๆ
อันนี้
อืม
เฉพาะกิจบีบแคบเพื่อไปก่อน
อ๋อ แสแสดงว่าระยะสั้น
ไปก่อน
สามสามหกห้าศูนย์ ก็ต้องกัดฟันแล้วใช่ไหมครับเนี่ย?
ถ้า ถ้าอยากขึ้นรถไปให้ทันกับเขารอบนี้แบบเกิน สามหมื่นสี่พัน อย่างเงี้ย อยากเล่นเกิน สามหมื่นสี่พัน ขึ้นไปก็ต้องกัดฟันค่ะ
อืม เงินบาทล่ะครับคุณเบน
เงินบาทตอนนี้คือเขาติดต้านเราเห็นชัดเจนว่าต้านเขาติดที่ สามสิบห้าจุดสองห้า เนอะ
ครับ
แล้วเขาก็เริ่มย่อตัว บาทเขาเริ่มย่อตัว ฐานเขาพยายามจะมาพักที่ สามสิบสี่จุดเจ็ดสอง แปลว่าถ้าเขาลงบาทแข็ง สปอตอ่อน ราคาทองไทยขึ้นใช่ไหม ค่อยๆซึมขึ้น
อืม
ถ้าบาทเขาหลุด สามสิบสี่จุดเจ็ดสอง แปลว่า spot สามารถดีดตัวไปถึง สองพันหนึ่งร้อย ได้ มันจะสวนทางกันค่อนข้างสวนทางกัน
อื ม ๆ ๆ
แต่ว่าโชคดีตรงที่ว่าพอสวนปุ๊บ spot เขาซึมขึ้นได้ดีกว่า ก็เลยเห็นราคาไทยค่อย
Spot
ๆ ขึ้น
อือฮึ คือ ก็คือว่า Spot จะแรงกว่าบาทแข็งค่าถูกไหมครับ?
เออ แค่ spot สวิงไปเท่ากันกับบาทอะ spot ก็ชนะแล้วค่ะเพราะว่าบาท
อ๋อ ๆ ๆ
คือบาทครึ่งหนึ่งของ spot อะ เรียกง่าย ๆ ถ้าเกิดตีเป็น
อืม
เป็น แปลเป็นราคาไทยเนาะ
อือฮึ
ถ้า ถ้าไปเท่ากัน
ๆ
spot ชนะ แสดงว่าราคาไทยตาม spot แต่ถ้าเกิดบาทสวิงแข็งมาเป็น สอง เท่าของการเคลื่อนไหวของ spot ขึ้น
อืม
เท่ากับราคาจะไม่ไปไหน แต่เนี่ยแค่เขาไปเท่ากัน
ครับ
เขาไปเท่ากัน
อือฮึ
ราคาไทยก็เลยซึมขึ้น
สรุปสัปดาห์นี้โฟกัสอะไรครับ
สัปดาห์นี้เทคนิคนำ เทคนิคนำ
เทคนิคนะ
เพราะว่าเปิดทางเรื่องไต้หวันด้วย
อืม
ไต้หวันอาจจะจบไปในวันนี้ จบไปในวันนี้ตรงที่ว่าได้ได้การเลือกตั้ง
อืมๆ
แต่ถามว่ามันเปิดความเสี่ยงในตลาดไหม เปิดความเสี่ยง ก็ให้ติดตามว่า
อืม
เออ ท่าทีของผู้นำหลังจากนี้จะเป็นยังไง หลังจากที่ได้ตำแหน่งอย่างเป็นทางการนะ
อืม
การประกาศนโยบายจะชัดเจนกว่านี้
ครับ อืม
ชัดเจนกว่านี้ ซึ่งเราต้องรอไปอีก สองสาม เดือนอะกว่าจะได้อ่ย่างเป็นทางการเนาะ
อาใชๆๆ
แค่วันเนี้ยเปิดปุ๊บ เห็นตลาด action แล้ว ตลาดมีความกังวล
ครับ อือฮึ ก็ต้องรอดูนโยบายผู้นำคนใหม่ไต้หวันด้วยใช่ไหมครับว่า ว่าจะทำอะไรยังไงต่อไป
ความชัดเจนเขาจะมีมากขึ้นเรื่อย ๆ อันนี้เขาแค่พูดกลาง ๆ เพราะว่าฝั่งสหรัฐเขาก็มากลางก่อนเนาะ เพราะฉะนั้นยัง
อืม
ยังทุ่มไปเต็ม ๆ ไม่ได้ แต่พออนาคตข้างหน้าเดี๋ยวมันมีความเสี่ยงเข้ามาเนี่ย เราจะเริ่มเห็นค่ะ
โอเค ได้ครับ ขอบพระคุณครับ คุณวศินีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จากข้อมูลที่คุณวิโรสินีให้มาถือว่าแนวโน้มราคาทองคำในช่วงนี้ยังคงเป็นบวกนะครับ คุณวิโรสินีบอกแล้วครับ สัปดาห์นี้เทคนิคนำข่าวนะครับ ปัจจัยหนุนยังคงมีอยู่ทั้งเรื่องของสถานการณ์ทะเลแดง เรื่องของการเลือกตั้งภายในไต้หวันนะครับ แต่ต้องระวังเรื่องของคำให้สัมภาษณ์ของประธานเฟดด้วยนะครับ ไม่มั่นใจว่าหลังจากนี้แต่ละคนจะมีมุมมองต่อนโยบายดอกเบี้ยของเฟดยังไงครับ จะยังยืนยันว่าจะลดดอกเบี้ยไตรมาสที่สองอยู่หรือเปล่านะครับ ก็คงต้องมาติดตามใกล้ชิดแล้วครับ เพราะว่าจะสร้างแรงกดดันให้พอสมควรทีเดียว แต่ว่าถ้าคุณวิโรสินีบอกแล้วครับ ถ้าขึ้นไปยืน สองศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ดเก้า ได้ มีโอกาสไปถึง สองพันหนึ่ง เลยนะครับ จังหวะนั้นก็ต้องรอดูกันดีๆว่าจะวางแผนการลงทุนยังไง ต้องขอบคุณคุณวิโรสินี สดากร ผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนของทาง Shining Gold Bullion ด้วยครับ ที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ ถ้าชื่นชอบในข้อมูลข่าวสารของ GoldAround รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องทางต่างๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ